สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีกับทางคลิปวิดีโอนะครับ ทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิด ขอให้ปาฏิหาริย์ดีๆนะครับ สุขภาพดีๆนะครับ ธุรกิจดีๆนะครับ เกิดกับทุกคนทุกท่านนะครับ ชีวิตดีๆเนาะนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ขอย้ำคำเตือนอีกครั้งว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ หรือรับชมเพื่อ เป็นแนวทางนะครับ ในการ ประกอบการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ ทางเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับ เกิดจากการคำนวณและการวิเคราะห์สถิติย้อนหลัง นะครับ เท่านั้น นะครับ ไม่ได้การันตีไม่ได้ฟันธงนะครับ ส่วนอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ว่าชอบเท่าไหร่เท่าไหร่นั้นก็เป็น ความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ คือ2สูตรเนี้ย ผมชอบมากครับ เอาง่ายๆผมชอบมากนะครับ วันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชุดนอกรอบชุดแรกที่ผมทำไป อันนี้คือชุดนอกรอบชุดที่2นะครับ ผมชอบทั้ง2คู่ทั้ง2แบบนะครับ ถามว่าสูตรชอบชุดไหนมากกว่ากัน ผมชอบชุดนี้ครับ แต่ทั้งนี้ผมยังไม่ได้คำนวณ ของวันที่ 16 นะครับ นี่จะคำนวณตอนนี้เลยนะครับ ชุดนอกรอบมายังไงนะครับ ผมทำแบบนี้นะครับ คือการใช้เด่น2สูตรนะครับ มาชนกัน นะครับ มาชนกันแล้ววิเคราะห์ไปว่านะวิเคราะห์แบบว่าถ้าตัวชนไม่มามันจะออกตัวไหนนะครับ ซึ่งผมทำแบบนี้นะครับ ปี 64 เข้ามาแล้ว 4 งวดติดนะสำหรับเลขท้าย 3 ตัว นะครับ ของรางวัลที่ 1 นะครับ 2 สูตรนี้นะครับ ผม ใช้เวลาคิดและก็เทียบกันดู เปรียบเทียบกันดูนะครับ 2 วันนะครับ 2 วันกว่าๆนะครับ 2 วันกว่าๆกว่าจะเสร็จนะครับ กว่าที่คิดว่ามันน่าจะโอเคแล้วแหละ ถามว่าชอบเท่าไหร่นะครับ ผมชอบ 90% ขึ้นนะครับสำหรับ 2 สูตรนี้ ซึ่ง ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่นะครับ อาจจะยังไม่เข้าใจสูตรนอกรอบคืออะไรนะครับ สูตรนอกรอบคือมันไม่ใช่สูตรปักหลักนะครับ มันจะได้ตัวเด่นขึ้นมา ถ้าตัวเด่นไม่มาตัวที่มันจะออกคือตัวไหนนะครับ ผมจะบอกแบบนั้น นะครับ มันเป็นสูตร นะครับ เป็นสูตรมาชนกันและวิเคราะห์ วิเคราะห์ให้มันแคบลงโดยที่ไม่ปักหลัก เราก็จะไปเทียบกับชุดปักหลักที่ผมทำนะครับ ใครที่เคยตามชุดนอกรอบก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ เพื่อที่จะได้นะครับ ให้คนที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่เนี่ยนะครับ รู้ว่าผมทำแบบนี้มันดียังไงนะครับ มันก็จะมีข้อดีข้อด้อยต่างกัน แต่ผมว่ามันดี นะครับ ผมใช้2สูตรนะครับ ผมจะบอกก่อนว่าสูตรไหน เดินดีเท่าไหร่นะครับสำหรับสูตรนี้คือสูตรที่1นะครับสูตรนี้สูตรที่1นะเนี่ย สูตรที่1สูตรที่1เดินมาแล้วทั้งหมด26งวดติดนะครับ26งวดติดกันเลยนะครับยังไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียวนะครับงวดที่เลสุดก็คือเข้าหลักร้อย อย่างเดียวไม่ได้เข้า10กับหน่วยเข้าหลักร้อยอย่างเดียวนี่น่าจะไม่เกิน1งวดถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยววันนี้ลองเอาสูตรไปเริ่มไล่ดูตั้งแต่วันที่16นะครับพฤษภาคมปี64นะครับณถึงปัจจุบันก็คือวันที่1นะครับของวันที่1มิถุนายนปี65นะครับทั้งหมดมัน26งวดนะครับงวดที่27คืองวดที่16มิถุนายนปี65มันเดินมาข้ามปีแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้ นี่คือตัวเด่นที่ได้นะครับนี่คือผลลัพธ์นี่คือสูตรนะครับและมาดูสูตรที่2นะครับสูตรที่2ก็เดินข้ามปีมาที่แน่ๆคือเดินตั้งแต่ปี64มาเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ไล่ดูยาวไปขนาดนั้นนะครับแต่มันข้ามปีแน่ๆ นะครับเดี๋ยวเอาสูตรไปคำนวณย้อนหลังดูก็ได้นะครับเป็นการฝึกสมองทางคณิตศาสตร์นะครับฝึกบวกเลขกันนะครับมีแต่บวกอย่างเดียวนะครับเนาะ และนะครับ <coughs> สองสูตรนี้ ผมจะ เริ่มเนี่ย ให้ดูตั้งแต่ของปี65คือวันที่17นะครับคำนวณมันไม่ยากครับไม่น่าจะคำนวณผิดหรอกนะครับแต่ผมว่าผมคำนวณไม่ผิดนะครับเพราะว่านานสองสูตรนี้ก็จะทำได้นะครับเอามาประกบกันนะครับ สูตรมันไม่ยากกันแหละแต่มันแค่เขาเรียกว่ามันอยู่แค่ขนตาถามว่ามันใกล้ขนาดไหนแต่เราทำไมมองไม่เห็นขนตานะครับ มันใกล้ตาเราไหมเรายังมองไม่เห็นสองสูตรนี้เหมือนกันครับ มันใกล้เรามากแต่เรามองไม่เห็นเราไปเอาหลักอะไรบางเยอะแยะมาบวกกันแล้วก็ ลงทะเลไปไกลเกินไปนะครับทั้งที่มันอยู่ใกล้ๆทั้งสองสูตรนี้ไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเราจะดูตั้งแต่สูตรแรกนะครับที่แรกผมทำไปแล้วนะ นี่ผมจนขีดอะไรหมดแล้วเนี่ยนะครับ โทรศัพท์มันตัดนะครับน้องก็ได้อัดใหม่ได้พูดใหม่เลยทีเดียวเสียงเลยแหบเลยครับตอนนี้นะครับ17มกรานะครับ อย่าลืมเริ่มมา17มกรานี่เห็นไหม26งวดนะครับสูตรเนี้ย26งวด17มกรานะครับเห็นไหม8เนี่ยสูตรได้895นะครับเห็นไหมก็ได้ ก็ออก159เห็นไหมก็มา9ในส่วนของหลักหน่วยอันนี้ได้0นี่ก็มาหลัก10นี่มาหลัก10นะครับนี่มาหลักหน่วยมาหลัก10นะครับมาหลัก10หลักอันนี้มาหลักร้อยกับหลัก หน่วย นะครับ2 3 4มา คู่เลยนะครับมาทั้งคู่เลยทั้ง4ทั้ง2ที่มันออก6 4 2อ่ะนะครับงวดวันที่2พฤษภาเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ และก็งวดที่16นะครับ0 1 2เห็นไหมครับเข้าเต็มๆเลยนะ0 1 2 3ตัวเลย แล้วมาดูกันนะครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะครับผมลืมบอกไปนะครับชุดนอกรอบผมขอสงวนสิทธิ์ในการบอกสูตรครั้งต่อไปครั้งต่อๆไปถ้ามันเข้านะครับถ้าเลขเขาเข้านะครับถ้าเลขเขาเข้าเนี่ย ถ้าสูตรทั้งสองสูตรที่ผมวิเคราะห์ไปนี้เข้าผมจะไม่มาบอกสูตรอีก นะครับผมจะเอาจำนวน ตัวเลขที่คำนวณได้มาประกบและวิเคราะห์ให้เลย นะครับเพื่อที่จะเป็นการเสียเวลานะครับคลิปนี้อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับเพราะมันเป็น2สูตรและก็วิเคราะห์ต่อเนื่องกัน นะครับ 90% ขึ้นผมคิดว่านะส่วนตัวผมชอบนะครับ สูตรนะครับหลักแสนบวกกัน2ครั้งแล้วก็หลักหน่วยเลขท้าย2ตัวบวกกัน2ครั้งครับหลักแสนของวันที่1มิถุนายนนะครับหลักแสนก็คือเลข3นะครับ โทรศัพท์ไม่ก็ดีนะครับ3บวก3ไม่ใช่คนละงวดใช่หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่เนาะผมก็ งงเลยแล้วเนี่ยนะครับ191นะครับ642 012มา012ไม่ใช่เลข3ดิ ต้องเป็นงวดวันที่1เห็นไหมล่ะนะครับ ก็คือนะครับหลักแสนก็คือ1นะครับ1หลักแสนบวกหลักแสนบวกหลักหน่วยเลขท้าย2ตัวก็คือ6กับ6นะครับ นี่คือ งวดวันที่1มิถุนายน นะครับนี่คืองวดที่1มิถุนายนนะครับมาบวกกัน 2 8 6 2 1บวก1เป็น2นะครับ6บวก6เป็น2นะครับเป็น2 2เป็น4นะครับ4 5และ6นะครับอันนี้คือของวัน ที่1มิถุนาที่ผ่านมานะครับออกอะไรครับผม196ครับ นะครับปากกาก็ อย่าเพิ่งรำคาญเสียงกดปากกานะครับเพราะ2สูตรนะผมต้องใช้สมาธินิดนึงอาจจะมีพูดผิดบ้างหรือว่าอะไรบ้างนะครับ นะเข้าตัวไหนเข้าเลข6ปึ๊บนะครับ หลักหน่วยครับ ปึ๊บ มันคำนวณไม่ยากครับผมเลยทำ ย้อนหลังให้ดูเลยทั้ง2งวดนะครับ ทีนี้มาดูนะครับของ ล่าสุดที่จะถึงคือวันที่16นะครับ16มิถุนายนนะทีนี้ สูตรเหมือนเดิมครับแสนบวกแสนก็คือ3บวก3บวกหน่วยนะครับเลขท้าย2ตัว2ครั้งก็คือ2นะครับ นี่2บวก2นะครับเป็น6นะครับ6บวก4เป็น0นะครับ0ครับ1ครับและ2มีโอกาสออกนะครับมีโอกาสขอให้มาแล้วกันทุกคนนะอันนี้คือของวันที่16นะครับมันคำนวณได้แบบนี้เส้นทางเดินของตัวเลขเข้ามาแบบนี้มาดูสูตรที่2กันนะครับมาดูสูตรที่2กัน มาเขียนก่อนว่าเข้าตัวไหนนะครับ17มกราครับไล่ก่อนเลยนะครับ17มกราสูตรอันนี้คือที่คำนวณได้นะครับอันนี้คือที่มานะครับผมจะวงนะครับ1 2 5 1กับ5ครับ014ก็มา0หลัก10 903มา9หลัก10 670ครับมา0หลัก10 670ครับมา10กับหน่วยครับ6กับ7งวดต่อมา014ครับ1หลัก10นะครับ125ครับ1หลัก10 236ครับ6หลักร้อย2หลักหน่วย นะครับและก็วันที่16พฤษภานะครับ125ครับ มา2ตัวเลยนะ แจ่มไหมล่ะหลังๆ นี่ก็มา2ตัวนี่มา2ตัวนะครับถ้าเทียบกับอันแรกก็อันนี้มา1ตัวนี่มา1ตัวนี่มา2ตัวนะอันนี้ก็จะคำนวณให้ดู2งวดนะครับ สูตรนะครับสูตรหลัก10บนนะครับบวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วยบนนะครับ10บนบวกหน่วยบนนะครับบวก เลขคงที่ก็คือ1 1 3นะครับ1 1 3นะเลขคงที่นะครับ เราก็ใช้ผลของวันที่ มันออก012เนาะเราก็จะคำนวณของวันที่1มิถุนายนนะครับ หลัก10บนของวันที่16พฤษภานะครับหลัก10บนบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือ1บวก1นะครับบวกหลักหน่วยบน1ครั้งนะครับผมหลักหน่วยบนก็คือ2นะครับบวกเลข1คงที่นะครับ3นะครับ4 5 5นะครับ6 9เนาะบวก3ได้5 6 9ครับ ใช่ไหมถูกนะ นะครับ เป็น5บวก1 6แล้วก็บวก3 6บวก3เป็น9ถูกต้องนะครับผลก็คือนะครับ 1 9 6นะครับ สูตรนี้นี่มา2ตัวเนี่ย3งวดติดเลยนะ นี่เข้าตัวไหนเอ่ยนะครับ เข้า9กับ6นะครับ หลัก10กับหลักหน่วยนะ นี่อันนี้คือทำสดๆนะครับ ผมไม่อยากจะตัด คลิปนะครับเพราะว่าโทรศัพท์มันค้างนะครับเนาะ ทีนี้มาดูกันนะครับ ของ วันที่16นะครับ วันที่16เรามาดูกันว่ามันจะคำนวณได้ตัวไหนนะครับสูตรแบบนี้ตามเดิมนะครับ หลัก10บนนะครับของวันที่1มิถุนายนนะครับก็คือ9 9บวก9ครับนะครับบวกหลักหน่วยบนก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวก1คงที่ นะครับ <coughs> เป็น10เป็น0เนาะ9ก็เป็น5นะครับ ใช่ไหมเนี่ย5เหมือนเดิมไหม เป็น18เป็น9เป็น5ยังไงก็5ผมกลัวมันพลาดนะครับ2ถูกต้องอันนี้ก็4 5 8 9 9 5ถูกต้อง ได้ตัวเดิมนะครับผม5 6และ9ขอให้มันอย่าขัดกับสูตรปักหลักด้วยกันครับมันยังมีโอกาสถูกหลักนะ สูตรปักหลักนี่คือแคบที่สุดนะในบรรดาสูตรนะครับนะ มาเทียบกัน เทียบหน้าไหนครับผมทำให้เรียบร้อยหน้านี้ครับ เขียนลงเลยสูตรแรก4 5 6และก็0 1 2 4 5 6 0 1 2นะครับอันนี้คือสูตรแรกนะผมคำนวณให้ดู2งวดใช่ไหมล่ะนะครับทีนี้สูตรที่2นะครับ5 6 9เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยถึงสั่นตัวล่ะ5นะครับ6 9 5 6 9นะครับ เสียงแหบกันเลยทีเดียวครับคลิปนี้ชุดนี้นะครับ มาเทียบกันดู ชนตัวไหน นี่ไม่ชนครับ นี่ไม่ชน ออกอะไรครับงวดนี้159ถูกต้องไหมครับแตก3ตัวนะครับ890กับ125 890กับ125ไม่ชนมันก็จะได้อย่างนี้81 82นะครับ85 91 92 95 แล้วก็ 01 02 05 59 ครับ ถ้าไม่ชนประกบแตก นะครับและที่สำคัญมันเข้า3ตัวด้วย อันนี้เข้าหลัก10อันนี้เข้าหลักหน่วย9นะครับอันนี้เข้าหลักร้อยกับหลัก10ถูกต้องไหมนะครับทีนี้มาดูของต่อมานะครับวันที่1กุมภา ชนเลขอะไรครับชนเลข0ครับ0 1 2ไอ้0กับ1ชนเลข0กับเลข1ออกอะไรครับ308 308เข้าเลข0นะครับ งวดต่อมาครับ ชน9กับ0ไล่ไปเลยดีกว่านะครับ4 5 6ก็ชน6มันมีชนมากับชนไม่มานะครับนะดูดีๆ นะครับ4 5 6ชน6นะครับ4 5 6อันนี้ชน6ไปแล้วนะครับ0 1 2ก็0 1นะครับต่อมา890นะครับนี่ไม่ชน แบบเดียวกันเลยครับเนี่ย เหมือนงวดแรกเลยไม่ชนมาตัวไหน81ครับ82 85 91ครับ92 95นะครับ01 02นะครับและ05นะมางวดต่อมาไล่กันก่อนนะครับ2กับ3ครับชน นะครับงวดต่อมา1กับ2ครับ ต่อมาครับ4 5 6ชน5กับ6ครับ นะครับ ออก308แล้วงวดต่อมาก็จะเป็น597นะครับ597งวดต่อมา905 905นี่เดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันดูยังไงนะครับ4 5 6 905แล้วก็มา8 6 7เนาะ8 6 7นะครับต่อมานะครับ8 6 7แล้ว6 1 8 6 1 8ต่อมา6 1 8แล้วก็มา919นะครับมันเข้าไปแล้วนี่ นะครับไม่มีที่เขียน นะครับต่อมานะครับ642นะครับ และต่อมา012นะครับ ล่าสุดนะครับ196มาเลข0หลัก10เนี่ยชน0กับ1ก็มาเลข0นะครับ ชน0กับ9มาเลข9นะครับ ชน6ไม่มา ชน6ไม่มานะครับถ้ามันชนไม่มาผมจะวิเคราะห์ตัวกันให้ก็คือนำมาประกบกันนะครับออกคู่นี้นะครับ05เห็นไหมครับ นี่ ประกบ05ก็คือเข้าอยู่ดีนะครับมันเข้าทั้ง2สูตรถ้าตัวชนไม่มา ก็คือตัวประกบ นะครับมันยิ่งจะง่ายก็ตัดออก2ตัวมันก็จะเหลือแค่4คู่ นะครับเดี๋ยวของวันนี้ไอของวันที่16นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับย้ำว่าอันนี้ผมเคยทำมาคนมาใหม่จะบอกว่าจับฉ่ายอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าท่านไม่ชอบนะครับท่านก็ผ่าน นะครับแต่ผมก็ทำทุกวิถีทางที่มันอาจจะมานะครับ ชน6ครับมานะครับ นี่หลัก10เอ้าเห็นไหม หลัก10นี่0กับ1มา1นะครับหลัก10อีกแล้วนะครับ อันนี้ประกบแตกเลยเพราะไม่ชนยังไงก็เก่งอยู่ในประกบอยู่แล้ว นะครับ อันนี้ชน2กับ3นะครับออก6 4 2มาเลข2หลักหน่วย นะครับอันนี้ชน1กับ2ครับออก0 1 2มาทั้ง2ตัว นะครับวันนี้ ชน5กับ6ครับออกเลข6ครับหลักหน่วย นะครับ นี่คือไม่ได้นับหลักอื่นแล้วนะนี่อย่างนี้มันก็9เห็นไหมมันก็เข้า เห็นไหมครับ4อย่างเงี้ยก็มานะ นี่ มันคือมัน ยังไงอ่ะ เหมือนกับผมก็จะพูดเหมือนเดิมนะครับคนที่ทำนี่จะรู้อยู่แล้วว่า สูตรไหนนะที่น่าติดตามมากที่สุด เดี๋ยวผมจะบอกลำดับความสำคัญนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่มาเราควรจะตัวไหนนะครับ ควรจะกันตัวไหน นี่นะครับเป็นไงครับ คือทำแบบนี้นะครับข้ามปีมานะครับไปไล่ย้อนหลังดูทีละสูตรได้เลยนะครับทำแบบที่ผมว่าเนี่ยถ้าเข้าใจนะครับดูมันชนตัวไหนครับ012นะครับ012ชนไหมไม่ชนนะครับไม่ชนประกบยังไงครับไม่ชนยิ่งจะง่ายนะครับ นี่05ครับ06 09 15ครับ16ครับ19ครับ25 26และ29ชัดไหมครับ ไม่ชนกันยิ่งง่ายครับ ไม่ชนกันยิ่งง่ายนะครับ แล้วตามสถิติ นะครับถ้าไม่ชนกัน2สูตรมาอย่างน้อย คือที่มันจะออกในนี้ได้คือ สูตรนี้เข้าสูตรนี้เข้าครับออกในนี้ครับ คู่ครับ และน่าจะ10กับหน่วยไม่น่าจะเป็นหลักร้อยกับหลัก10ด้วยซ้ำ น่าจะเป็นแค่10กับหน่วยหลักร้อยเอาตัวไหนใส่ดีครับ หลักร้อยเอาตัวไหนใส่ดีครับ ใครมีแต้มแต้มจัดได้เลยครับ นี่แหละครับคือชุดนอกรอบ โปรดติดตามไปเรื่อยๆครับชุดนี้ ผมคิดว่าไม่น่าจะทำให้ผิดหวัง นะครับ ไม่น่าจะทำให้ผิดหวัง นะครับถ้าสมมติมันชนกันเหมือนงวดนี้ ชน6ผมก็จะบอกเสมอนะครับมันจะมีตัวกันอยู่แล้วนะครับชุดนอกรอบผมจะบอกกันอยู่แล้วถ้าชน6ไม่มาจะมีตัวไหนครับมันก็จะออก47 40ถูกต้องไหมครับ57 50มีแค่4คู่เท่านั้น ถ้ามันชนกันแล้วไม่มานะครับแล้วก็มีแค่งวดเดียว นะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับมันชนกันแล้วมาทั้งหมดนะครับถ้าชนกันแล้วมาทั้งหมดผมก็จะบอกตัวกัน4คู่ไว้อยู่ดี นะครับ ฉะนั้น ถ้าไม่ชนกันยิ่งแคบครับนี่เป็นงวดที่3ของปี65นี่ก็ไม่ชนกัน81 82 85 1ก็ออก95 195มันออกแตก3ตัวด้วย นะครับและก็อีกงวดหนึ่งนะครับ งวดไหนเนี่ยก็ที่ก่อนออกก่อนที่จะออก642เนี่ย919นี่ออกหามเลยเห็นไหมมันก็แตก3ตัวมันออกหาม เนี่ยมันแตก3ตัวด้วยมันออกหามนะครับเขาออกหาม เนี่ยเขาออกหาม ออก919นะครับทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยนะครับตัวนี้ จะเข้า3ตัวอีกไหมครับเพราะถ้าเขาไม่ชนกันเขาเข้า3ตัวมา2งวดแล้วนะของปี65งวดนี้ไม่ชนกันอีกแล้วจะเข้าทั้ง3ตัวเลยไหมครับ เนี่ย0 1 2 5 6 9วิน3ตัวหรือเปล่าไม่แน่นะครับ ผมพิกัดแคบๆก็คือ2ตัวท้ายเนี่ยหลัก10กับหลักหน่วยครับ กันก็จะกันแค่หลักร้อยกับหลัก10ผมคิดว่ามาในนี้ครับ ชอบตัวไหนนะครับพิจารณาตามตัวนั้น นะครับ เหลืออีกอีกนี่ผมจะเอาให้ดูเลยครับในส่วนของดับคู่ คู่ดับบนนะครับดูไหนล่ะ คู่ดับบน16คู่นะครับก็น่าจะ ได้ยินกันอยู่ตลอดนะครับสำหรับ สมาชิกเรานะครับคนอื่นอาจจะไม่รู้นะครับคนอื่นอาจจะไม่ทราบ คู่ดับ16คู่นี่ คู่ดับ A8 16คู่ครับงวดนี้ นะครับ ปี64ถึงปี65หลุดแค่งวดเดียวนะครับ ไอ้สองงวดนะครับ64 1งวด65 1งวด24 0245 05ไปแล้วนะครับ25ไปแล้วนะครับถ้าขีดออกนะครับ05 05 050 2552ไม่มานะครับ ถ้าสมมุติตัดนะถ้าใครไม่ตัดก็เอาไปแค่นี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9คู่ นะครับอันนี้เป็นไปกลับนะครับเอาไปเทียบปักหลักได้นะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับคลิปนี้ผมตั้งใจนะครับผมตั้งใจมากและผมคิดว่าเขาน่าจะมานะครับเหมือนที่ผมพูดแหละถ้าใครไม่เข้าใจนะครับย้อนฟังอีกครั้งนะครับ ผมว่าผมพูดละเอียดสุดแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะขอบพระคุณสวัสดีครับ